รอเช็คไปรอด
สวัสดีจ้า ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนค่ะ มื้อนี้มาชมบรรยากาศ
ดี
ดี ต้นไม้ใหญ่ค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาชมต้นไม้ใหญ่เพิ่นค่ากวดตั้งแต่
เอ๊ะแต่แท่งน้ำกองอ้อยเยาะเยอะสะดอก
เออ เพิ่นเป็นห่วงแท้งน้ำสวัสดีค่ะ มาแสดงความยินดีนำ
เอาได้แล้ววะเด้อ
ว่าที่เนาะ
ได้หยัง
ว่าที่เนาะ
ว่าที่วะ
ว่าที่เออเต็มร้อยอยู่แล้วจนอาจารย์ยังคิดนำว่าซั่นเพิ่นอยากให้ได้เพิ่นว่าอุ้ยเพิ่นว่าจั่งซี้ภาวนาอย่าให้คนอื่นมาสมัครเด้ออย่าเด้อว่าซั่นอย่าแบบอย่ามีการเกรงใจกันอะนะ
ว่ามีผู้เดียวก็ ได้ตัวเนาะ เอ๊ะแต่พอดีจกไล่ซื้อเข้าไป
แม่นอยู่บ่พูดถึงว่า
เพิ่นภาวนาเพิ่นอยากให้
แต่ฮอดฮอด
เออ
แม่นเป็นบ่เป็นก็เคยได้มาเฮ็ดมาทำก็เคย
ไอ้ เอ๊ะเฮ็ดอยู่ประจำ
อืมนั่นล่ะ
ผู้จำไปว่าอยู่ในโรงเรียนฮักโรงเรียนนั่นน่ะโรงเรียน
แม่น ผู้อื่นมันบ่คือแหม
ปีก็ประมาณหนาครับเขา
เพราะว่าเรามาอยู่ประจำ
ถ้าเขาว่าสิจ้างต่อก็เขาก็ต่อต่อสัญญาต่อ
เฮ็ดนำกันนั่นดีแล้วตู้อยู่พี่เด้อค่าน้ำมาพี่มาพี่
หกกองเมาค่าน้ำที่ซะ
เพิ่นไปเฮียนมื้อหนึ่งหั้นบ่เห็น <laughs> เออเพิ่น
เขาว่าเพิ่นนำหา
โอ
บัด๊นี้ได้มอไซค์พร้อมนี้เลยเนี่ย
ย ร้อนอ้าวคัก อืม
แบบนี้บ้าน
หมาก็ร้อนพอหมาจ้ะพี่น้องหมาก็ร้อนพอหมา
ขี่ไปน้ำมันย่อยสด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 แบบ
อืมเบิ่งดูล่ะ
สงกรานต์
โอ้ย
โอ้เป็นหลายอยู่
หมาร้อน
อาจจะท่ออาจจะท่อท่อมันแตกก็ได้หรือจะได้กับบ่รู้
บรรยากาศร้อนร้อน อืม
อืม
เติมน้ำมันเข้าไปปั๊บขี่ไปมื้อนี้มันมันย่อย
แต่ว่ามันสิไคอยู่ใต้ต้นไม้
กวดมื้อนี้มื้ออื่นมาก็เต็มแหมค่ะ
ย่อยอาไปเลย ลิตรหนึงนี่พอดีฮอดในบ้าน
แม่นแต่ว่าเดี๋ยวก็มาเกลี้ยงมาแล้วโอ๊ยแต่มันเพิ่นเฮ็ดเกลี้ยงดีเนาะว่าซั่นดอกว่า
จอดบ่ได้ผู้ใดฮ้องครับ
อืม
สิว่าตายใหญ่ก็บ่ได้เลยแต่เราจำ
บรรยากาศร้อน
เอามื้อนั้น ผอว่าโทรหาอาจารย์อยู่นี่ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่รับ
บ่ได้รับอยู่ในตู้เลยเลยมาอ่านเบิ่งไลน์
ชมบรรยากาศเอาบัดนี้มีคนมาเก็บค่าน้ำบัดนี้
มาอ่านเบิ่งไลน์ว่า ไอ้
บ่พ้อบางหนึ่งเห็นขี่มอเตอร์ไซค์มา
มีมีอัน ชุมชนขึ้นมาร่วมกัน
แต่แม่นเฮ็ด แต่แม่นค่าน้ำสงกรานต์แต่แม่นเฮ็ดแต่แม่นเฮ็ดบาปกันสงกรานต์พี่น้องมาเป็นแสนบ่มีหม้องสินอนเต็มเรือนสองเรือนหาน้ำสิใช้ก็มีน้ำก็บ่ไหลคือจั่งเหี่ยวสิจะโอ๊ยจั่งแม่นเสียใจ ปวีณาสูนแรงโทรไปเอิ้นเด้อเป็นผู้ใดค่ะมาเจาะน้ำให้เจาะน้ำแล้วมันไหลบูน้ำไหลแรงคักเดี๋ยวนี้
อืม
สะออนน้ำปวีณาแรง เออแต่แม่นเอ้ามันคือเฮ็ดขี้ร้ายแท้หึเพิ่นคือบ่ให้เราใช้น้ำว่าซั่นขนาดเทศกาล
ให้ใส่มันคนมันเล่นหลายคักโพดนะเล่น
มันมันมันเกี่ยวกับเล่นบ่
เออเกี่ยวแก่กับเล่นเนาะ
โอ้ก็บ่ว่ากัน
ผู้นั้นก็เปิดผู้นี้ก็เปิดให้ว่าเปิดอยู่คู่มุมคู่แก่บ้านนี่
ติ เออแปลกเนาะเราใส่เออ
มันก็เลย ไหลบ่นั่นบ่ได้ปิดจักเที่ยเบิดคืนสอดแจ้งเบิดมื้อเท่าค่ำเลยน้ำ
อืม เอ อๆๆเอาก็เลยคิดว่าโอ๊ยแต่แม่นขายหน้าเนาะพี่น้องมาทางกรุงเทพ มาตั้งแต่ระยองมามานอนอยู่นี่เบิดเดะเรือนเต็มเรือนสองหลัง ไปนอนหม้องหั้นหม้องนี้มาหมดซุหม้อง บ่ได้ใช้น้ำบัดนี้พี่น้องเมือแล้วจั่งมีน้ำมาให้ใช้เนาะว่าซั่นดอกว่า นี่ล่ะคือประปา
บ่น้ำมันก็ บ่มีแตกมีหัวเฮ็ดให้มันอันนั้นไว้เบิดเลยเดะ
ก็นึกว่ามัน
มันต้องเปิดอยู่ตลอดยี่สิบสี่
บ่แม่นว่ามันว่ามันเพิ่นไปเปิดปิดนะ
บ่บ่มีข้อยสิเช็กตลอดเลยน้ำ
ติ เออ
ข้อยย้านมันอันนั้น
ใส่ดูบัดนี้เบิ่งกะดูบิลค่าน้ำพี่น้องค่ะ ค่าน้ำสองร้อยสี่สิบบาท เสียเท่าใดบ่ได้เสียดายดอกค่าน้ำค่ะว่าแต่ให้มันได้สุดๆในการใช้น้ำ
มัน นี่ซ้ายนี่ก็เล่นไปจนสุดนั่นบ่หวานออกจากหันก็ไปพุ่น
เออ แต่ว่าพูดถึงว่าเนาะ
อืม
น้ำบ้านเนาะน้ำบ้านเรามันพอเรือนส่ำนี้ส่ำนี้หนึ่งบัดห่าอยู่ในบ้านทุ่งฝนบ้านหยังเขาเจ้าแฮ่งเล่นจักว่าจักกี่จุจุมุมบ้านใหญ่น้ำเขาคือบ่
มันเขาเจ้าเปิดเป็นเวลาตัวมันท้องฝนน่ะเขาเจ้าเปิดเป็นเวลาดิ
ฮะ แต่ก็คือบ่ขาดสายจักเทื่อ
ฮะ
คือบ่เห็นว่า
โอ้ก็เล่น
ว่าน้ำบ่มีบ่มา
ขาดอยู่เวลาเขาเจ้าบอกพร้อมเด้เปิดเป็นเวลานี่มันทงบ่ได้เปิดลวงคือยังอันนี้เด้
บัดนี้เบิ่ง มาเบิ่งอัลบั้มรูปคือบ่เห็น
อันนี้ว่าสงกรานต์นี่เฮา
เพิ่นบ่ได้ส่งเขา
อันนั้นเลยบ่ต้องไปปิดไปหยังมาเลย
อืม อืม
บอกบางนี้เราบ่ต้องปิดเด้อปอดคันมันโลดมึงจังปิดเด้อเนียนมาสั่นเออเออเออสั่นคันว่าสั่นว่าสั่น
เออ เออๆ เออผู้ใดล่ะมาเฮ็ดให้
ฮะ
ผู้ใดมาเฮ็ดให้
น้ำบ่
ค่าน้ำได้แล้วจ้ะนี่สองร้อยสี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง
เขาสองคน
<laughs> ไปเรือนป้าปีนาแล้วไป
ไปแล้วบ่มีคนอยู่
อ้าวเขาอยู่ในห้องแอร์เขาร้อนแรง
บ่เปิดประตูรถปิกอัพผมมี
รึอยู่สวน โอ้ไปแล้วไปแล้วไปซื้อของเห็นบ่เขาเขาเจาะน้ำ
ไปแล้ว เห็น
โอ๊ยน้ำแรงคือมันมีกันเธอๆเอารถมาล้างพี่แล้วซั่นสิถังวือๆถังวือๆหดฮอดต้นไม้พู้นขึ้นไปเทิงโคกพู้นหดได้
หมดไว้แล้ว
เออก็เลยเออดีใจนำซั้นดอกมีปัญหาอั่นอยากให้นำน้ำว่าซั้นว่าอั่นจักสิไปเอาไสมาใช้พี่น้องใช้ห้องน้ำก็แฮ่งคนแฮ่งหลายว่าซั้นเจาะภายในเวลานั้นเลยนั่นล่ะ
บ่คันเขาเจ้าบ่เล่นคักมันก็นั่นอยู่แนวเล่นเล่น
บ่เล่นก็บ่เป็นหยังดอกสงกรานต์แต่ว่าอั่นนำเวลาปกติก็ได้ก็ยากเนาะก็ก็
ปกติก็บ่ได้บ่ได้ปิดเด้ปล่อยตลอดเด้นี่
เด้อ
นอกจากมันถึงเวลามันตัดเองนี่ตัวนี้
เด้อ
นี่ยังมาคืนมาฝัน
เดี๋ยวหาอีกยี่สิบบาทก่อนจ่ายค่าน้ำจ้ะเอ้ามันใบห้าสิบตัวนี้จ้ายี่สิบบาทขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเปิดน้ำให้หลายๆเด้อจ้าพ่อตู้เด้อ
มันตัด เปิดบ่ได้ปิด
<laughs>
หาหาลือกันเอาครูเด่นคือบ่เห็นว่าซั่นน่ะ
น่ะเพิ่นฝันเกี่ยว
หา ครูโนเอิ้นครูเด่นแม่ซั่นเอาครูเด่นไปทางไหนว่าซั่นครูบีก็เลยเอาอั่นเอาไมค์มาให้ก็เลยเสียงตามสายเลยก็เลยว่าขออนุญาตคุณครูกำลังสอนเด้อครับสะดอก
โอ้ย มา
น้ำบ่ได้ถือมากหัวนั่น
ครูครูเด่นอยู่ไสน้อสะดอก
นั่น บ่ได้ถือมากก็บ่ได้จ่ายแล้ว
เออ
เอออยู่รถพุ่น
เออ บ่ได้ค่อยจ่ายบ่ได้ค่อยจ่าย
ครูเด่นอยู่ทางไหนน้
เก็บเป็นคุ้มไปก็ว่าซั่น
อมาคุณครูสิ
อืม
มันสิขั้นลัดหน้าลัดหลัง
ประชุมว่าซั่นเอิ้นใส่ไมค์พุ่น
อืม
กันบ่นี่ถือไหม
เด้ เอิ้นจังได๋ก็บ่มา <laughs> ทำเป็นมาบ่หยัง
ปัญหาสกัน
เออคุณครูสิประชุมปรึกษาหรือครูเด่นอยู่ไสน้อมาแต่แม่ซั่นดอก
อัน แท็งน้ำหลุดนะเพิ่นนั่นแหมครูถาเพิ่นอั่นเฮ็ดอันนั้นเนาะ
มัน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 แดงจังอันมันมันพังบ่
แม่นแตก
บวกมันหนักมันหนัก
มันมีน้ำบ่
หนักปวก
เออ
ปวกมันเศร้าอ่ะ
มีแต่ดินทรายไหมค่ะ
แต่แต่ทรายเนี่ยทรายเป็นครึ่งพุ่นเด้
ก็สิ ขายได้จักบาทถัง
ขายได้ร้อยหกสิบ
ว้าได้ร้อยหกสิบบาทกันนะ
ถ้าถังอ่ะมันแตกลงไป
ครั้งเดียว
เออ
เดี๋ยว
ถังใหญ่แตกเนาะพี่น้องถังใหญ่แตกอืมมาเบิ่งถังใหญ่โรงเรียนแตก
ผมก็ลุกย่างฟังเงาผมก็แล่นออกมาแล้วหมาก็แล่น
โอ้ตกยามมื้อคืนเลยบ่
แม่นตีเลยจ้ะ
ตีสามกว่าเนาะ
โอ้ติ
ตีสามกว่า นอแดงนอนบ่หลับเลยครับคุณ
ว่ามันเสียงหยังล่ะบัดนี้
จักแล้วมันบ่เห็น
จังแล้วผมยัง
คิดบ่ล่ะบัดนี้
ใส่หยังเนาะ
มือวันกินใหญ่ยังคักกกไม้อยู่ในวัดป่า <laughs> ดังหักดังบุ้มรถตู้แดงก็นอนบ่หลับเนาะหมาก็
มันเป็นจั่งใด
โอ้ยสินไหนมันก็หักคือเก่าล่ะแต่มันสิหักก็ได้
ยังเห่าอยู่เนาะ
โอ้เย็นดีแล้วจ้ะพี่น้องเย็นดีเบิ่งหนซ่าใหญ่แต่มันงามเนาะนี่นะอืม
บ่ยาก
ค่ะ
เนาะดีดีนะนะพู้นน่ะธรรมชาติสร้างมาเฮ็ดขี่ได้บ่ฮึนี่แหม
ไปพ่อทราบไปฮะ
เป็นตาอยู่บ่ค่ะ เป็นตาเล่นตานั่นเนาะบรรยากาศดีคัก
แท็กน้ำนี่หวะ ว่าย
โดนเจอบ่ได้เฮ็ด
สวนพฤกษาชาติ
ในตู้ดม
ไปดอกข้าวหมูตา
เสียค่าน้ำเรียบร้อยแล้ว เพิ่นไปตามหา เฮ็ดตั้งแต่
ค่าน้ำจักบาทค่ะ
ไม่ไม่
สองร้อยสี่สิบ แต่กี้มัน
เกาหลีดังๆอยู่
มันลดลงตั่วหนิ
โอ้ยอิสราเอล
บ่
สามร้อยพู้นล่ะ
บัดเฮ็ดหยังคือสิเบิดหลายแท้
บ่รู้จั่งใดเพิ่นมาจั่งซี้ตลอด
บ่
จัก
ว่ามันหดผักหดสวนแท้บ่ฮอดติ
บ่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  บ่ได้รดหยัง ก็ใช้ธรรมดา
ก็จั่งว่า
เอาสองคนอยู่เรือนหนึ่งเนาะ
ช่วงนั้นบ่แม่น
แม่นก็เลยว่าจั่งว่ามันเอ้า
อยู่บ้านเสียหลายปานใด
ร้อยกว่าบาท
อืม เพิ่นตั้งว่าแพงดอก
แม่น
<chuckles> ฟังทางนี้เพิ่นให้หลาย เพิ่นเอาหลาย
ก็จั่งว่าเทิงมันอั่น
แล้วน้ำก็บ่สะดวก ประเภทน้ำ ไปทางนี้บ่ค่อยสะดวก
เนี่ย
อือ บ่แม่นครูเด่นมาหยอกว่าติ
น้ำแข็งเข้าไปนะท่าน
แม่น
นั่นอีกแล้ว มีแต่ผู้ฝันเกี่ยว
มาครับ
อืม เพิ่นได้ยินข่าวเสียงเนาะ แท่งตกเนาะ เพิ่นว่า โอ๊ย ใจบ่ดีไปเบิ่งกันสิไป <chuckles>
มาถามข่าว
ตามข่าว แถมฝันเห็นครูเด่นซ้ำยามคืนแหม
ว่า
ไปฝันเห็นเลาพร้อม
ว่าแม่นเพิ่นสิมาเบิ่งปลาเพิ่น
ครับครับ
อืม
เบิ่งเด้อสุรศักดิ์อยู่สี่
อืม
สุรศักดิ์อยู่สี่
สมพ่อสมคิด
บัดนี้
อืม
สมจิต
เพิ่นผ่านไปนี่ ได้ ได้สอบไปนี่
อันนี้ว่า
เพิ่นน่ะ
ท่านท่านยื่นเขตไปผอ.มาเอาใบมื้อวานนี้
ไปไปในปี
แต่ว่าเพิ่นถามเข้าไปใน
เออ
สองสิบสามปีแล้วล่ะ
ในไลน์กลุ่มเพราะอาจารย์หนูเพิ่นรู้อยู่เดะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในไลน์กลุ่ม
คันบ่
เพิ่น
โรงเรียน
แม่น
รู้อยู่เพิ่นรู้เพิ่นทันได้เปิด
ฮักเพิ่น
อยู่นี่เด้อผู้มันกิน
เบิ่งซื่อซื่อ
แม่น
เนาะ
อืม
เพิ่นลงไลน์อยู่มื้อวาน
ผู้บัญชี
อืมติเพิ่นทันเปิดอ่านเดะนั่น
อยู่ตั้ง หัวคนเด้อ
เอออยู่ก่อนผัวน่ะ
บ่ค่ะ
เพิ่นลงว่าจั่งใดแหน่ล่ะมื้อนี้
นาย
บ่ถ้าเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็รู้อยู่ดอกเพราะว่าผอ.
ผู้เด่น คือหลายคนบุพออ่อนนะ
สิแจ้งลงไลน์ลง ไลน์แล้วคือเพิ่นเพิ่นก็ให้กำนันประกาศให้มาสมัครอยู่เดะค่ะ
อืม ต้องเฮ็ดเป็นทางการก่อน
แม่นมาสเพิ่
อืม
พูด
นก็เปิดสมัครเพิ่นก็ประกาศอยู่สามมื้อให้คนมาสมัคร
เพิ่นจะพอเสถียรพูน
อืม แม่น
เพิ่นก็ตามนั่นล่ะ
แม่นแต่แต่ไปแต่พูดได้อยู่
ก็ต้องเฮ็ดตามขั้นซะก่อน
แม่นมาสมัครเพิ่
อืม
พอเสถียรนั่น
นบ่ได้เอา
เออ
สินก็อยู่นี่อยู่
ตามที่กำอันเขาเจ้าประกาศว่ามีใบรับรองแพทย์มีวุฒิ
มีเออ
มีตรวจสุขภาพ มีซุอย่างอะ
เพิ่นคิดนำว่าซั้นเดะนะ เพิ่นคิดนำ โอ๊ย นายแดงได้นำแหน่ อย่ามีอัน
เพิ่นย้านมีผู้มาสมัครบ่
เออ ย้านย้านคิดยาก
สมัคร
มีผู้มาแบบว่า เกิดมีผู้นั้นมาฝากฝังจั่งซั้นซี้เนาะ
จากถาม
มันมันสิหนักใจนะ
เสียงตามสายเรียกผู้เด่นมาประสบ
แต่ว่าเฮ็ดแม่นจั่งใดก็ช่าง
บ่ยากบ่ได้ซีเรียสดอกค่ะได้
ก็ก็ก็บ่ บ่แม่น ก็สิสู้ผู้ผู้นี้บ่ได้คือเก่า
ถ้ากันเล็ก
เพิ่นเชียร์เต็มร้อยเลยเพิ่นว่า คันสมมุติว่ามีนั่นข้อยต้องได้ไปเป็นกรรมการว่าซั้น แต่โชคดีบ่มี บ่ บ่มีหลายคนก็คือโอเค
โรงเรียนอื่นก็สี่คนห้าคนพู้นน่ะ
เออติ
คิดว่าเขาจ้างมาฮอดส่ำนี้แล้ว
อืม
สี่ห้าเดือนเดือนปีงบประมาณ
เลาก็คืออยู่ดอก เลาเฮ็ดอยู่กับนี่ล่ะ
กันยา พอพอ
ถามเพิ่นอยู่เดะค่ะว่า
ตุลาไปเป็นปีการเป็นปีงบประมาณใหม่
ถ้าเป็นภารโรงก็ได้มานอนคือเก่าบ่เพิ่นว่าสงสัยเขาเจ้าสิย้านได้มานอนโรงเรียนคือได้บ่นี่จ้ะ
ประมาณใหม่ปั๊บเนี่ย ถ้าเขาจ้างต่อเขากับ
เขาเจ้าบ่อยากมานอน
โอ้ผู้ละหนึ่งบ่กล้ามานอนผู้เดียวเดะ
เขาสิให้เราต่อสัญญา
แม่น
เขาสิ
แม่นพ่อใหญ่แดง
เลามานอนคนเดียวติ
จ้างเป็นปีเป็นปีไปต่อสัญญา
แม่นนอนผู้เดียวแต่โดนแล้วเดะ
เอ้าบ่บ่ได้มานอนนำติเดี๋ยวนี้
คือจั่งไอ้
บ่แล้วอยู่เรือนก็นอนผู้เดียวนะอยู่เรือน
ต่างคนต่างนอนผู้เดียว <laughs>
พนักงานราชการ หรือตุลาการ
<laughs> ปะบ่ได้เดะอยู่เรือนคนก็เด็ก
อยู่โรงเรียนเนี่ย
เออ
น้อยก็ยังอันนั้นหลายแต่
จ้างเป็นปีเด้เนี่ย
แต่ว่าตอน
ว่ายามคืน
ตอน ตอนใหม่ใหม่มาอยู่
ฮอด
มานำกันอยู่ มานำ
บ่บ่ได้เคยมาจักเที่ย
เบิดปั๊บก็เอา
ติ
นอกจากอันสิไปเฮ็ดกับข้าวสิไปเที่ยวจั่งซี้มานอนนำเพิ่นเพราะว่า
สัญญามาต่อ ส่งใหม่ เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะเรื่อย
โอ้
เด็กน้อยบ่อยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้มานอนเด็กน้อยไปเฮ็
เออ
ๆปีต่อปี
ดงานเบิด
ปีต่อปี
เก่งคักเนาะนอนในห้องพระครูเลยติ
เลานอนนอกนั่นแหล้วเลาร้อน
ของหลักการนี่คือกัน
หม้องใดนอนทางนอก
หม้องหน้าไอ้นั่นแหมค่ะหน้าห้องออฟฟิศนั่นน่ะ
ก็สิปีต่อปี เออ นี่เขาเขียนว่าสี่ห้าเดือนก็คือมัน
เลาเอาม่านมานอนลางมื้อเลาก็เอาเปลใส่นั่นเดะ
มันสิเบิดปีนี้แล้วฮอดกันยา
โอ
เลามาแขว้
เนี่ย
ป๊าด
นนอนกับหมาเลา
ที่โตมา
ลางเที่ยก็นอนอยู่เดิ่น
พอฮอดกันยาปั๊บบัดนี้ตุลาก็
เก่งคักเนาะ
แม่น
ค่อย
มา
เลาบ่นั่นเลาแบบว่า
เลามาจักทุ่ม
ต่อสัญญาใหม่
บ่บอกว่าผูกพันอยู่โรงเรียนเราบ่ได้
อืมบ่แม่นสอบใหม่เดะ
แม่นความ
คิดหยัง
ต่อใหม่คือ
ผูกพัน
ผู้ลางคนก็ว่าตู้อันนั้นสายอยู่นี่เลาก็เขาเจ้าก็ย้านเขาเจ้าก็
เก่าหั้นล่ะ เออไปเรื่อยเรื่อย
เออจักสิ
หยังนะ
สัญญาก็ว่ายกเลิกบ่ยาก
ย้านหยังล่ะติแต่ว่าคือ เรา เราเฮ็ดดีทำดีอยู่กับนี่ทำเราเนาะ
แม่น แม่นเราบ่คิดหยังบ่ได้นอนนอนได้
อืม แม่น
เดี๋ยวเขาจ้าง
ผู้ลางคนก็สิย้านสิหยัง
โอ้บ่แม่นว่าหามแดง
จั่งซี้แต่ว่าเราผูกพันกับโรงเรียนแล้วความย้านความหยังเราบ่มีดอกค่ะเฮ็ดไปค่ำแต่ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็มาแต่เช้า
อืม แม่น
เขาให้ส่ง
ลางมื้อแลง
อืม
รายงานเมื่อวันที่สามสิบ
โอ้ บรรยากาศดี
ค่ำ
เดี๋ยวมาแต่กี้อั่นใบไม้หลายเนาะ บัดนี้เกลี้ยง
ผลการ
เอ้าได้บ่พอ
ขนาดกวาดเดะนี่
การสอบ
กวาดซุมื้อเดะมื้อมื้อนั้นเห็นบ่อยู่
<laughs>
ว่ามีปัญหาบ่จั่งใดได้
หน้านั่น งามคือหยังนี่บัด
เออ
บ่มีคนมาสมัครที่จะได้
กลับเข้ามาในมื้อคืนนี่แหล้วกับมื้อนี้แหละ
แฟนเตือนแล้วว่ามันใบไม้หลายเนาะ
ยกเรื่อง
แม่น
แต่ว่ามัน
ดูเฮ็ดก็คือว่าน่ะ
โอ๊ยต้นไม้ใหญ่พี่น้อง ต้นไม้ใหญ่
เรียนแล้วส่งข้อมูล
มื้ออื่นก็สิเต็มพื้นอีกเดะนี่
เออ
มีแต่คน
ซั่วว่าเปิดโรงเรียนก็จั่งสิเกลี้ยงอยู่ดอกเด็กน้อยก็สิได้
มีผู้เดียวก็สิ ผู้เดียวแล้วก็สิส่งรายชื่อเข้าไป
อืม ร่มรื่นดีอีหลีว่ะ ต้นไม้ใหญ่จ้ะพี่น้อง ร่มรื่น
วุ้นมาแข่งมาท่านแข่งกับแข่เราเลยน้อย
เอ้า เพิ่น ครับ อั่นผู้นั้นเลาได้เดะเนาะ
บ่อยากให้
เพิ่น เพิ่นผู้อ้วนอ้วนอยู่หน้าเรือนแต่กี้เนาะ
ในความคิดบ่อยากให้ไผมาแข่งดอก เพราะว่า
ผู้ใด
แดงก็มาอยู่นี่หลายปีแล้ว
เอ้า แต่กี้เคยเลยอยากว่าอยากมาอยู่พี้แหม
แล้วบัดนี้
โอ้เพิ่นได้เป็นตำแหน่งอยู่พู้นแล้วเพราะ
หาสู้ว่ามาแข่งบัดนี้
อ๋อ
ว่าเขาเจ้ามีอยู่พู้นแล้วเขาเจ้า
อ๋อ
ที่ไทบ้านก็ผิดกัน
ตำแหน่งเขาเจ้าก็มีแล้วแหมจ้ะเพราะว่า
ผิดฮอดกรรมการ
อืม
อยู่โรงเรียนเขาเจ้ามันก็โรงเรียนใหญ่
เออ
อืม
ลำเอียงไปซั้นแหล้วบัดนี้
เขาเจ้าสามคน
เออ
อ่าไปละ
ปีนี้เด็กน้อยเพิ่มอยู่ดอกค่ะ
เออ
เป็นแบ่ง
เอาล่ะจ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
ฝักแบ่งฝ่ายแล้วคือน้องไผ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
คือน้องฝ่ายใดบ่ได้
ไอ้ไผ
สวัสดี
ก็สิ
ไผเป็นผู้
ค่ะ